ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลแซออทุกท่าน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ ตั้งอยู่บริเวณหมู่ ห้า บ้านเขาพรหมสุวรรณ ตำบลแซออ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว อยู่ภายใต้สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลแซออ คณะกรรมการสถานศึกษา หนึ่ง นางทวีเที่ยงธรรม ผู้แทนชุมชน สอง นายวิรัตภูพุทธ ผู้แทนสอบต สาม นายกรพัฒน์วงศ์พิสิทธิพงศ์ ผู้แทนกองการศึกษา สี่ นางพัฒสอนกิ่นจันทร์ ผู้แทนสอบต ห้า นายกสิเดชเปลืองธนกิจ ผู้แทนสอบต หก พระอนันต์กจกาโร ผู้นำทางศาสนา เจ็ด นางสาวิตรีทัพผา ผู้แทนด้านสาธารณสุข และ แปด นายสีทองน้ำใส ผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา บุคลากรภายในสถานศึกษาประกอบไปด้วย หนึ่ง นางสาวนิตยาสินธิมาศ ครู วิทยฐานะครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ สอง นางประภัยรัตน์ดวงวิไล ผู้ดูแลเด็กทักษะ และ สาม นางสาวดวงฤทัยแก้วด่านจาก ผู้ดูแลเด็กทั่วไป วิสัยทัศน์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ มุ่งเน้นให้เด็กในท้องถิ่นทุกคน ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีความพร้อมด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม สติปัญญา เรียนรู้อย่างมีความสุข และรักความเป็นไทย อัตลักษณ์ ไหว้สวย ยิ้มใส มาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ มาตรฐานด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารจัดการอย่างมีระบบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขาพรหมสุวรรณ ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ และหลักสูตรสถานศึกษา และยังได้จัดทำรายงานประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสอง การบริหารจัดการบุคลากรทุกประเภทตามหน่วยงานที่สังกัด มีการบริหารบุคลากรอย่างเป็นระบบ มีผู้บริหาร ครู ผู้ดูแลเด็ก ที่ทำหน้าที่หลักในการดูแลเด็ก และพัฒนาเด็กปฐมวัย มีการบริหารจัดการอัตราส่วนของครูในการดูแลเด็กได้อย่างเหมาะสม ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมเพื่อความปลอดภัย มีโครงสร้างตัวอาคารที่มั่นคงแข็งแรง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีสนามเด็กเล่นที่มีความปลอดภัยในพื้นที่ และเพียงพอต่อเด็ก และมีการจัดทำโครงการดีๆให้กับเด็กได้แก่ หนึ่ง โครงการหนูน้อยปลอดภัยในตนเอง สอง โครงการเอาตัวรอดเมื่อเด็กติดอยู่ในรถยนต์ สาม โครงการซักซ้อมหนีไฟ และสุดท้าย โครงการหนูน้อยรู้ทัน ป้องกันโรคติดต่อ เพื่อเป็นการส่งเสริมสิ่งที่ดีให้กับเด็กปฐมวัย ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ การจัดการเพื่อส่งเสริมสุขภาพการเรียนรู้ มีการจัดการเพื่อส่งเสริมสุขภาพ เฝ้าระวังการเติบโตของเด็ก มีแผนและดำเนินการตรวจสุขภาพอนามัยประจำวัน ตรวจสุขภาพประจำปี และป้องกันควบคุมโรคติดต่อ เพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กปฐมวัย ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดห้า การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน มีการสื่อสารเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครอง กับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเกี่ยวกับเด็ก และการดำเนินงานของสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมที่พ่อแม่ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในชุมชน มาตรฐานด้านที่สอง ครูผู้ดูแลเด็กให้การดูแลและจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง การดูแลและพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน มีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีการดำเนินงานและการประเมินผล มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาทุกด้านอย่างบูรณาการธรรมชาติของเด็ก ที่เรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัส การลงมือทำ และการเล่น มีการเลือกใช้สื่อและอุปกรณ์ที่ดี ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง การส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายและการดูแลสุขภาพ มีการจัดให้เด็กได้รับประทานอาหารที่ครบถ้วน และส่งเสริมพฤติกรรมการกินที่เหมาะสม จัดกิจกรรมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติอย่างถูกต้องเหมาะสม ในการดูแลสุขภาพ ความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม การส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ภาษา และการสื่อสาร จัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กได้สังเกต สัมผัส ลองทำ คิดตั้งคำถาม สืบเสาะหาความรู้ แก้ปัญหาจินตนาการสร้างสรรค์ โดยยอมรับความคิดเห็นและผลงานที่แตกต่างของเด็ก ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสี่ การส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ สังคม ปลูกฝังคุณธรรมและความเป็นพลเมืองดี สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมั่นคงระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเด็กกับเด็ก และการแก้ไขขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างให้เด็กได้มีความสุข ร่าเริง แจ่มใส ได้แสดงออกด้านอารมณ์ ความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง โดยผ่านการเคลื่อนไหวทางด้านร่างกาย ศิลปะ ดนตรี ตามความถนัดของเด็ก มาตรฐานด้านที่ สาม คุณภาพของเด็กปฐมวัย ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง ก เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัย จึงได้มีการจัดบันทึกสุขภาพของเด็ก เป็นการจัดบันทึกรายบุคคล ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง ก เด็กมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ และสติปัญญาสมวัย ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่ง ข เด็กมีการเจริญเติบโตสมวัย มีสุขนิสัยที่เหมาะสม เด็กมีน้ำหนักตัวเหมาะสมกับวัย และสูงดีสมส่วน ซึ่งมีการจัดบันทึกเป็นรายบุคคล ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสอง ข เด็กมีพัฒนาการสมวัย พร้อมทั้ง สี่ ด้าน ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสาม ข เด็กมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว มีการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ สามารถเคลื่อนไหวและทรงตัวได้ตามวัย มีพัฒนาการที่ดี ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ สามารถแสดงออกว่าร่าเริงแจ่มใส รู้สึกมั่นคงปลอดภัย แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นได้ตามวัย เด็กมีความสนใจและร่วมกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม ซึ่งรวมกันเล่นการทำงานด้านศิลปะ ด้านดนตรี และด้านกีฬา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดห้า ข เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาการเรียนรู้และสร้างสรรค์ เด็กสามารถบอกเกี่ยวกับตัวเด็ก บุคคล สถานที่ สิ่งแวดล้อม และธรรมชาติต่างๆ เด็กมีพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ สามารถจำแนกสิ่งต่างๆได้ ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหก ข เด็กมีพัฒนาการด้านภาษา การสื่อสาร เด็กสามารถฟัง พูด จับใจความ เล่า หรือสื่อสารได้เหมาะสมตามวัย ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดเจ็ด ข เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม คุณธรรม มีวินัย และความเป็นพลเมืองดี กิจกรรมและโครงการดีๆ ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังต่อไปนี้ กิจกรรมโครงการกีฬาสีเด็กปฐมวัย กิจกรรมโครงการเด็กดีมีเงินออม กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา วันออกพรรษา วันตักบาตรเทโวโรหณะ ณ วัดบ้านเขาพรหมสุวรรณ กิจกรรมเรียนรู้ปลูกผักสวนครัว กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียน กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ จัดขึ้น ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแซออ กิจกรรมวันสำคัญ วันแห่เทียนพรรษา กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการจัดขึ้นณองค์การบริหารส่วนตำบลแซออ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการหนูน้อยปลอดภัยทางท้องถนน โครงการซักซ้อมหนีไฟ โครงการหนูน้อยรู้ทันป้องกันโรคติดต่อ โครงการอบรมเอาตัวรอดเมื่อเด็กติดอยู่ในรถยนต์ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โครงการจุดประกายฝันเด็กปฐมวัย และโครงการอื่นๆอีกมากมาย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ